ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ພໍ່ລຸງແມ່ປ້າ ອາວອາ ນ້ອງ ອີ່ແມ່ ພົບພໍ້ກັນອີກແລ້ວກັບສາວບົວເນາະ. ມື້ນີ້ສາວບົວກະມີຂອງມາເຊີໄພຣສ໌ບ່າວໃບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະໄດ້ຍິນວ່າບ່າວໃບເພິ່ນຢາກໄດ້ຕັ້ງດົນແລ້ວລະພີ່ນ້ອງເນາະ, ແຕ່ວ່າສາວບົວກະຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຕົກລົງວ່າຊິຊື້ຫຼືວ່າຊິຈັ່ງໃດເນາະ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ກະມີໂອກາດດີໆເນາະ ກໍເລີຍໄດ້ຖືໂອກາດນີ້ມາຊື້ຂອງມາໃຫ້ບ່າວໃບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ລະກະ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແກະດອກ ສາວບົວຫາກໍສັ່ງມາໃໝ່ໆໝາດໆ ແຕ່ວ່າຊິໃຫ້ບ່າວໃບເພິ່ນມາແກະເອງ ໃຫ້ເພິ່ນມາເຫັນເອງເນາະ ເພາະວ່າອັນນີ້ຄືມັນເປັນການເຊີໄພຣສ໌ເນາະ. ຢາກໃຫ້ເພິ່ນມາເຫັນເອງເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນຊິມີຄວາມຮູ້ສຶກແບບໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປັນຂອງຊິ້ນແລກເນາະ ທີ່ສາວບົວຊື້ມາໃຫ້ບ່າວໃບ ແລ້ວກໍມາເຊີໄພຣສ໌ບ່າວໃບເນາະ. ກໍມາເບິ່ງວ່າເພິ່ນຊິມີຄວາມຕື່ນເຕັ້ນ ຫຼືວ່າມີຄວາມດີໃຈ ຫຼືວ່າພູມໃຈສ່ຳໃດເນາະ ກັບຂອງຊິ້ນແລກທີ່ໄດ້ຈາກອັນສາວບົວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວສາວບົວຊິເອີ້ນບ່າວໃບເພິ່ນມາເບິ່ງນຳກັນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວເຮົາຊິມາເອີ້ນບ່າວໃບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວໃບເພິ່ນກຳລັງອັນທຳງານຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນອີ່ຫຍັງເພິ່ນຢູ່ບຸ ອັນເຮັດນຳເມລອນເພິ່ນ. ບ່າວໃບ ອັນມາເບິ່ງຂອງແດ່ດູນີ້ ຜູ້ໃດສົ່ງຂອງອີ່ຫຍັງມານີ້ ມາແກະເບິ່ງດູວ່າຂ້າງໃນມັນແມ່ນອີ່ຫຍັງນີ້ ຂ້ອຍກໍບໍ່ກ້າແກະ. ມາແກະເບິ່ງ ມາແກະເບິ່ງ ຈັກໃຜສົ່ງອີ່ຫຍັງມາແຕ່ໃສບໍ່ຮູ້. ແກະເບິ່ງດູນີ້ແມ່ນຂອງໃຜມາແຕ່ໃສອັນນີ້.
ຫ້າງເຊັນເຕີວັນ ແມ່ນພຽງວ່າ
ເພິ່ນວ່າຈັ່ງໃດໄປ ອັນມາແຕ່ໃສກໍຂອງອັນນີ້ ແກະລອງເບິ່ງດູກ່ອນ ມັນແມ່ນອີ່ຫຍັງຂ້າງໃນ ຟັງສຽງເບິ່ງດູ.
ຂອງຟາມບໍ?
ກໍບໍ່ຮູ້ແລ້ວເນາະ ແກະເບິ່ງກໍຍັງວ່າ ຟັງສຽງເບິ່ງກ່ອນແດ່ ຂ້າງໃນນະ ມັນມີຕິກຕອກ ຕິກຕອກຢູ່ບໍ່?
ແຕ່ຂອງຟາມຫັ້ນແຫຼະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ສັ່ງ ຂອງບໍລິສັດຫັ້ນແຫຼະ. ຫຶ ມາງາມແທ້ ມັກກີຕາບໍ່ນີ້?
สว่านของชอบเลยนะ ของฟาร์มหรือของข้อยนี่นะ จะซื้อให้ข้อยติ อ๋อ สุดยอดเลย อยากได้แต่เหิงนะ
เบิ่งชื่อเบิ่งดู มันมีชื่ออยู่บ่ มีชื่อว่าจะใด
ใบลาวแถง โอ้ ชื่อเพจ
ใช่ล่ะ โอ้ย ห้องมองก็บ่เห็นพี่น้อง ใบลาว มันบ่าวลาวแถงเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละก็เป็นของขวัญชิ้นแรก อันที่สาวบัวซื้อให้บ่าวใบเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นของราคาบ่แพงดอกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันก็เป็น เขาเอิ้นว่าคุณค่าทางจิตใจเนาะ ก็เป็นของขวัญชิ้นแรกที่สาวบัวซื้อให้บ่าวใบเนาะ ได้ยินเพิ่นจ่มตั้งแต่โดนๆ แล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าสาวบัวก็ยังบ่ทันได้มีโอกาสเนาะ เพราะว่าภาระหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ มันก็ยังเจียดไปซื้อบ่ได้เนาะ แต่ว่าอันนี้ก็คือ ก็สาวบัวก็อยากให้บ่าวใบเพิ่นได้มีของเป็นของตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่าวใบเพิ่นมักเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิมักในเกี่ยวกับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องมือ เครื่องอิหยังเนาะ เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์เนาะ ก็นี่แหละก็สิได้ใช้ประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรก หรือว่าเป็นครั้งแรกเนาะ ที่สาวบัวมาทำการเซอร์ไพรส์บ่าวใบเนาะ บ่ได้เป็นการมาอวดอ้างเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามาถ่ายทอดความรู้สึกให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะ กะคนเฮาอยู่นำกันมา เฮามีหยังที่เฮาพอให้ได้ กะจริงๆ แล้วเงินก็เป็นเงินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็แต่ละซื้อของ เฮาสิซื้อของแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง เฮาก็ต้องคิดถี่ถ้วนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮามีครอบครัว มีภาระ มีลูก มีหยังที่เฮาต้องรับผิดชอบเนาะ ก่อนเฮาสิซื้อของแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง เฮาก็ต้องคิดเบิ่งเนาะว่าเฮาพอซื้อได้บ่ หรือว่าถ้าซื้อแล้วเฮาสิเดือดร้อนทางอื่นบ่ จั่งซี้เนาะ เป็นจั่งใด รู้สึกว่าจั่งใด ดีใจบ่
ดีใจ ดีใจ อยากได้แต่เหิงแล้วพี่น้องเอ้ย ของแค่นี้ก็บ่มีปัญญาซื้อ
ราคาก็บ่แพงดอกพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันก็คือสาวบัวเว้าหั้นล่ะเนาะ แต่ละสิ่งแต่ละอย่าง กว่าเฮาสิซื้อมาได้ เฮาก็ต้องใช้เวลาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับในคลิปนี้ สาวบัวก็สิขออนุญาตลาพี่ลาน้องไปซะก่อนเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาจั่งมาพบมาพ้อกันใหม่ จั่งใดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่คอยติดตามสนับสนุนเป็นกำลังใจให้สาวบัวตลอดมาเนาะ สำหรับคลิปนี้ สบายดี